นำเสนอเครื่องสูบน้ำจิ๋วค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือท่อพลาสติกค่ะ แล้วก็เป็นสายยางทางน้ำค่ะ แล้วก็มอเตอร์ค่ะ วิธีการใช้ค่ะ ก็คือกดสวิตช์นี้ค่ะ แล้วน้ำมันก็จะไหลออก
หลักการนี้เราจะเอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงอย่างไรบ้าง เอาไปประดิษฐ์อะไรบ้าง
แก้ทางน้ำค่ะ
ทางน้ำคือยังไง
แหล่ง แก้ทางทางไหลน้ำค่ะ ก็จะเป็นการดูดน้ำค่ะอาจารย์
ดูดน้ำทิ้ง ดูดยังไง อ่ะลองหยุดก่อนดิ หยุดเครื่องก่อนสิ กรณีที่มีน้ำขังใช่ไหมคะ เอาหงาย หงาย หงายขึ้น ก็มีท่อเอาไว้ดูดน้ำใช่ไหมคะ มีใบพัด อ่าทำใหม่ สาธิตเลยค่ะ แล้วก็เอาเรือเนี่ยไปวางตรงที่มีน้ำขัง
แล้วก็กด
กดสวิตช์ค่ะ ใช้กำลังไฟเยอะเนาะ ผ่าน โอเค น้ำก็ออกมา อ่ะ ถือเรือออกมาสิ โอเค
สวัสดีครับ ผมเด็ก ชายพงษ์เทวิน อุ่นชินสองทับสี่ครับ วันนี้จะมานำเสนอเครื่องสูบน้ำพญานาคซิ่งครับ อุปกรณ์หลักๆก็มีท่อ พี วี ซี มอเตอร์ มีมีถ่านนะครับ ก็มีสายยางดูดน้ำ มีสวิตช์นะครับ
อ่า ไหนลองสาธิตให้ครูดูหน่อยสิ ว่ามันทำงานยังไง โอ้อ๋อขึ้นมาเลยแล้วลูก
ก็เปิดสวิตช์นี่ก็ดูดน้ำได้แล้วครับ
โอเค
น้ำก็จะออกทางสายยางเลยครับ
อันนี้คือเครื่อง
เครื่องสูบน้ำพญานาค
อ๋อ ถ้า ถ้าเรามีขวดอีกอันหนึ่งก็จะเห็น
ก็ได้ครับ ก็ดูด
สูบ อันนี้
ใส่สายยาวกว่านี้ก็ได้
ใช่ เมื่อกี้อธิบายไวมากเลย ไหนลองอธิบายใหม่ดิว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างไหนเราหนูปิดก่อน อ่ะแล้วหนูหยิบมาแล้วหนูอธิบายทีละอย่าง วัสดุ อันนี้เรืออันนี้ค่ะทำมาจากอะไรคะเนี่ย วัสดุอุปกรณ์ไหนถือขึ้นสูงๆก็ได้ลูก
ครับ ทำมาจาก
ทำมาจากอะไร
ทำมาจากมีแป๊บ พี วี ซี ครับ
ไอตัวลำเรือเนี่ยทำมาจากอะไรจ๊ะ
ทำมาจากโฟมครับ
โฟมแล้วอะไรอีก แล้วทำไมมันยึดด้วยกัน
ก็ใช้ใช้กาวครับ กาว
กาวกับผ้าเทป
ครับ
ค่ะ แล้วไงต่อ แล้วไอ้ตัวอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มีอะไรบ้าง
มีจะมีถ่านครับ มีถ่านมีมอเตอร์
ถ่าน มอเตอร์
มีสวิตช์ครับปิดเปิด
สวิตช์ปิดเปิด อ่ะ ไหนลองปิดลองเปิดดิ เราเราต้องมีน้ำใช่ไหม
ต้องมีน้ำครับ
แล้วมันสูบน้ำยังไงอะครูอยากรู้
สูตรเพราะว่ามีใบพัดดูดขึ้นมาครับใบพัดจะเหมือนเรือ
ใบพัดเราเอามาจากอุปกรณ์อีกอันหนึ่งก็คือใบพัด
ใบพัดจะใช้ฝาเอ็มครับฝาเอ็มร้อย
ใบพัดก็คือเป็นชุดที่ซื้อมาใช่ไหม
ไม่ได้ซื้อเราทำเอง
ทำเองเลย ทำมาจากอะไรคะเนี่ย
ฝาเอ็มร้อยคาราบาวได้ครับ
อ๋อ ฝา เอ็ม ร้อยฝาคาราบาว นะ โอเค แล้วก็มีท่อ
ก็เป็น พีวีซี
ท่อนี่เอามาเองป่ะคะหรือว่าหลังห้อง
เอามาเองครับ
เหรอ ถ่านใช่ไหมคะ ถ่านอันนี้มันไดเอ่อมอเตอร์เป็นกระแสตรงใช่ไหมคะ จะใช้ไฟจะต้องใช้กำลังเยอะหน่อยเพราะว่ามีใบพัดด้วยก็เป็นเก้าโวลต์
ใช่ ใช่
หนึ่งจุดห้า น่าจะไม่พอ
ไม่พอดูดน้ำไม่ขึ้น
ค่ะแล้วก็มีสวิตช์สายไฟขั้วต่อ โอเค อ่ะสาธิตให้ดูอีกนิดนึง
อันนี้ก็เปิดสวิตช์ก็ใช้ได้เลยครับใบพัดก็จะหมุนก็ดูดน้ำได้เลย
อ่ะ ก็คือไหนลองหงายให้ดูหน่อย ก็คือดูดน้ำใบพัดมันก็จะดูดน้ำตรงนี้
ใบพัดจะหมุนดูดน้ำเข้าไปครับ
อ่ะแล้วลองเอาคว่ำลงไป ปั่นน้ำขึ้นมาในท่อใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อ แล้วก็เอาน้ำไหลออกมา โอเคครับ อ่ะ งั้นถืออุปกรณ์ของเราก่อน สามสมาชิกไปไหน
ไปงานไป งานบวช งานบวชญาติ
งานบวชอ่ะ ยืนตรงค่ะ แล้วก็ถือของ ถังนี่เอาลงก่อนไหม
แน่นอน
โอเค